แล้วน้องล้วงได้ของ คุณปูเมคอัพค่ะ
คุณปู่เมคอัพนะฮะ
ถ้าเพื่อนนางงามของคุณมาประกวด แล้วตอบคำถามพลาดไม่ได้รางวัล แล้วเกิดไม่พอใจวีนขึ้นมา คุณจะบอกเขาอย่างไรและจะเลือกข้อไหนให้กับเขาข้อหนึ่ง รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองหรือให้ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาเชิญค่ะ อีกครั้งไหมลูกกันพลาดเนาะช่วยๆกัน ถ้าเพื่อนนางงามของคุณมาประกวด แล้วตอบคำถามพลาดไม่ได้รางวัล เธอคนนั้นก็เลยพอใจวีนขึ้นมา คุณจะบอกกับเขาว่าอย่างไรระหว่างหนึ่งหล่อนน่ะรำไม่ดีแล้วโทษปี่โทษกลองหรือสองไปตักน้ำใส่กะโหลกและชะโงกดูเงาเชิญค่ะ เป็นคำถามดีมากนะคะพี่ปู
ค่ะน้องเมนคิดว่ากรรมการทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ คือคณะกรรมการทรงคุณวุฒิซึ่งผ่านการคัดเลือกของแม่เธอมาแล้ว ถึงได้นำมา เป็นคณะกรรมการ ซึ่งต้องมีความยุติธรรมความถูกต้องและผลการตัดสินไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราต้องยอมรับค่ะ และส่วนที่ท่านที่ต้องเป็นเลือกนะคะ ว่าจะให้เขาทำอย่างไรนั้น คือกลับไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาค่ะ เพราะว่าเราต้องรู้จักนะคะว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหน เราความสวยเท่าไหร่ ความฉลาดเท่าไหร่นี่แหละค่ะคือคำตอบของเด็กขอบคุณค่ะ
โอ้ยมันตอบดีเว้ย เจ๊ฟังแล้วยังงงขอคะแนนค่ะ
คะแนนของเธอคือ 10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  คนแรกก็ผวาแล้วนะฮะ
แล้วตอบดีด้วยนะ
หัดตักน้ำใส่กระโหลกชอบดูเงาบ้างเวลาเชิญกรรมการอ่ะ
เพราะฉันกลั่นกรองแล้วว่าทุกคนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้น
คำตอบมีเนื้อติดที่เหลืออวยค่ะ
หมายเลขต่อมาเบอร์อะไรลูก13นะลูกนะตอบให้ดีแล้วกัน
สามไม่ใช่ เขย่าก่อนเขย่า
เบอร์ 6ทำไว้ขนาดนี้เบอร์อื่นหนาวนะคะคุณขา
เขย่าก่อนนะฮะ
ตายละ กรรมการถ้าไม่กักไม่ออกเลยนะวันนี้ ขอให้โชคดีมาส่งให้แม่มาลูกมา คุณต้นกล้าทูเปอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ จากตุ๊ดล่าผี อ๋อให้อาหารเหรอไม่ถามกันเองเหรอ คุณคิดว่าระหว่างผีกับตุ๊ด อะไรน่ากลัวกว่ากันเพราะอะไร ระหว่างผีกับตุ๊ดนะคะอะไรน่ากลัวกว่ากันเพราะอะไรเชิญ
ค่ะน้องปังปอนคิดว่าผีนะคะ เพราะว่าตุ๊ดเราไม่น่ากลัวเลยนะคะ เราเป็นสาวประเภทสองเป็นเพศสร้างสรรค์เพศสรรสร้างไม่น่ากลัวแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอคะแนนนะคะ
สั้นๆได้ใจความ
และคะแนนคือ
9 10 10 10 10 9 10 10 9 10 9 10แล้วก็10ค่ะไป
คำตอบน้องผิดนิดนึงจริงๆตุ๊ดน่ากลัวกว่าผี
ใช่
เพราะที่บ้านพี่อ่ะวิกเวิร์กมาผู้ชายมาอีพวกตุ๊ดขโมยหมดนะครับ หมายเลขต่อมาหมายเลข14สู้ๆนะคะ
ถ้าคนสุดท้ายนี่ก็สวยสุดแล้วนะคะ เหลืองลูกเหลืองเหลืองเหลือง
เท่ากัน คะแนนเท่ากันต้องมาเลือกกันอีกนะคะความสวย ได้ของคุณต้อง เกทาโร่นักพยากรณ์สาวหน้าใสชื่อดังจากหาดใหญ่ ถ้าให้คุณเลือกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้หนึ่งอย่าง ระหว่างสุนัข กับแมวเหมียว <laughs> คุณจะเลือกเลี้ยงสัตว์อะไรเพราะอะไร ระหว่างหมากับแมวลูกเลือกอะไร
ค่ะ ถ้าให้น้องไบร์ทเลือกนะคะ น้องไบร์ทจะเลือกเลี้ยงสุนัขค่ะ เพราะว่าสุนัขนะคะ เราให้อาหารมัน เราเลี้ยงดูมัน มันก็ตอบแทนบุญคุณเราค่ะ ไม่เหมือนกับคนค่ะ คนบางคนนะคะ เลี้ยงดูเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ตอบแทนบุญคุณเราค่ะ กลับเนรคุณเราอีกด้วยค่ะ
อะไร
กินใจแม่มากเลยอีเบิร์ดฟังไว้เนี่ยมึงฟังไว้
อ๋ออีพรกูจะบอกมึงนะมึงเป็นแม่กูแต่มึงในละคุณกู
เดี๋ยวผมดูคำตอบเขาก่อนทีนี้ และขณะคำตอบของเขาคือ
ก่อนแม่ก่อนหนูก่อนคะแนนอีเต้นเหมือนมึงส่งเองจริงๆนะ อ่ะคะแนนนะคะ10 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 10แล้วก็9ค่ะ
ต่อไปหมายเลข 22
เออ ปรากฏแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ
ก็สนุกดี
ความสวยไม่ต้องเอาสมอง
ต่อไปนี้กรรมการตั้งคำถามเนี่ยเลิศสุด
มา
ขอให้โชคดีนะคะ
ไม่ต้องดูค่ะไม่ต้องดู
เราว่าสามที่คำถามน่ากลัวเท่าๆกัน โอ้โห จากเจ๊หมวกอ้วกแตก ขอถามเองจะบอกว่าจริงๆคำถามก็วัดกึ่งกรรมการเหมือนกันนะครับ
คุณคิดอย่างไรกับการเข้าประกวด และคุณรู้สึกอย่างไร กับคณะกรรมการที่ให้คะแนน เมื่อคุณไม่ได้เข้ารอบ
ค่ะ น้องขวัญคิดว่าน้องขวัญดีใจนะคะ ที่ได้มาประกวดเวทีที่แห่งนี้ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัดงานนี้ และกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ยกคะแนนถึงคะแนนของน้องขวัญจะเยอะหรือน้อย น้องขวัญก็ต้องยอมรับค่ะ เพราะน้องขวัญมีน้ำใจนักกีฬา ขอให้ยอมรับนะคะ ในสิ่งที่กรรมการ ยกให้ ดังนั้นแล้วนะคะ ท่านกรรมการทุกคนวันนี้ มีสิทธิที่จะเลือกคนที่พร้อมที่สุดที่จะเป็นผู้ชนะเลิศ ค่ะ
อีกอันนี้เพื่อนมึงปะเนี่ยเพื่อน น้องสาวนะน้องสาว
คำตอบของน้องนะคะเท่าไหร่คะยกได้เลยค่ะ
น้องสาวเบอร์ส่งค่ะ ขอคะแนนด้วยนะคะ10 10 10 9 10 10 10 10 10 10 10 10แล้วก็10ค่ะ เอาน้องสาวนะ
หมายเลข33นะคะ
กูยอมอีต้นกรีดแม่งทุกเบอร์ นะ
น้องๆก็ตอบดีหมดนะ
เดี๋ยวจะดูเคลียร์อีต้นก่อนต้นเวทีเมืองนนท์แล้วยังไงนี่เวทีซอย 8 เรดบีดมันจบไปแล้วเวทีเมืองนนท์น่ะ ลูกสาวเลือก
เบื่อนะครับผัวเมียตีกัน
อันนี้เมียเหรอเมียปะ
คำถามจากแม่อีทกรองทองนะคะ
นะฮะคำถามต่อไปนี้คือคำถามที่คุณจะต้องตอบให้ตรงประเด็นนะฮะคะแนนก็อยู่ที่กรรมการนี่แหละ คำถามไม่ยาก คุณมาประกวดงานนี้คุณรู้ไหมว่าเป็นงาน วันหลงนางนพมาศ ถูกไหมฮะแล้วก็ คุณรู้ไหมอันนี้คือคำถามแล้วนะฮะนางนพมาศทำไมต้องใส่ชุดไทย เพราะเหตุใด
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ถ้าถามน้องฟ้าว่าทำไมนางนพมาศถึงต้องใส่ชุดไทย น้องฟ้าก็อาจจะตอบไม่ได้ว่าทำไม แต่ที่น้องฟ้ารู้ก็คือ เราเป็นคนไทยเราเกิดบนผืนแผ่นดินไทย อันมีพ่อหลวงของเราเป็นพระมหาประมุข ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เนื่องในวันสงกรานต์นะคะเนื่องในวันลอยกระทงนะคะน้องฟ้าก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ขอขมาพระแม่คงคา เพราะอย่างน้อยนะคะ เราก็คือคนคนหนึ่งที่เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย และใช้แม่น้ำคงคาของประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องอาจจะตื่นเต้นนะฮะ ขอคะแนนสำหรับน้องด้วยค่ะคะแนนของเธอคือ10 10 9 9 9 10 9 9 9 10 10 9 และก็9ค่ะ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ5คนสุดท้าย แล้ว5คนนี้สวยหมดเลยนะคะ
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะให้ทั้ง 5หมายเล
ปรบมือ
ข
มึงจดด้วยเหรอว่ามึงเก่งจริง ยืนไว้ยืนไว้ หลบแม่ลำยองนิดนึงลูก
ตอนนี้ขอเชิญหมายเลข14และ22ด้านหน้าค่ะ ได้คุณแม็กซ์สุภชัยจุ๊บค่ะ
ตามีเยอะ ตามมาเนี่ย
กรุณาให้เกียรติกรรมการดิฉันด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันคัดสรรมาแล้วนะคะ
อารมณ์เสียตอบนั่นแหละ
คุณคิดอย่างไรกับการมาประกวดในครั้งนี้ และคุณคิดว่าคุณควรได้รับตำแหน่ง อะไรเพราะอะไรเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับน้องไปนะคะน้องไปยินดีเป็นอย่างมากค่ะที่ได้มาประกวดในครั้งนี้นะคะเพราะว่าน้องไปได้รับ มาประกวดในครั้งนี้นะคะทำให้ตัวน้องสไปนะคะได้รับการฝึกฝนค่ะพัฒนาการศักยภาพในตัวน้องสไปเองนะคะ และรางวัลนะคะ ที่ขึ้นอยู่กับน้องสไปค่ะขึ้นอยู่ กรรมการผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ จะ คัดสรรหรือคัดเลือกให้น้องไปได้รับตำแหน่งอะไรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งยกนะคะเก็บไว้ในใจ แล้วเรามาฟังคำตอบหมายเลข22 เปรียบเทียบกันว่าใครตอบได้ดีกว่าใครแล้วเราค่อยยกป้ายนะคะ
เลือกลูกสาว ส่งให้ป้าเพลินลูกป้าเพลินป้าเพลิน
ให้พี่เพลินนะ คุณหมออาร์ตจากเกรซบายอาร์ตค่ะ ถ้าคุณตกรอบ หรือไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยจากการประกวดในคืนนี้ คุณจะมีวิธีปลอบใจตัวเองอย่างไร นะคะถ้าตกรอบไม่ได้ตำแหน่งคุณจะมีวิธีปลอบใจตัวเองอย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าน้องขวัญตกรอบในวันนี้นะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าน้องขวัญจะต้องเสียใจ แต่ที่น้องขวัญเสียใจ น้องขวัญก็จะเก็บกลับไปปรับปรุงนะคะ ว่าน้องขวัญผิดพลาดตรงไหน น้องขวัญพลาดอะไร กรรมการถึงไม่ให้น้องขวัญเข้ารอบค่ะ พอน้องขวัญรู้แล้วว่าน้องขวัญบกพร่องตรงไหนนะคะ น้องขวัญก็จะกลับไปแก้ไขทำให้มันดีกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอบแล้วนะคะเพราะนั้นกรรมการดิฉันขอปีคะแนนนิดหนึ่งขอ9กับ10นะคะ ยกแล้วอย่าซ้ำนะคะใครดีกว่าให้10ใครด้อยกว่าให้9นะคะแต่คำตอบของน้องโอเคมากระหว่าง 2หมายเลขนี้จะให้ใคร10ให้ใคร9คิดไว้ในใจ
หมายเลข แม่คะ
ใจเย็นๆลูกต้นใจเย็น
แม่มีคะแนนเท่ากันอีกป่ะคะ
น่าจะไม่เท่าแล้วเพราะว่ากรรมการ13 ท่าน
หนูจะได้เททิ้งเลยเดี๋ยวเราแกอีก
ถือไว้ก่อนแต่จริงอยากให้อาจารย์มนตรีถามจังเลย
ถือไว้ก่อนโอเค โอ้ยพรุ่งนี้บ่าย
อ่ะระหว่างหมายเลข14กับ22นะคะขอคะแนนหมายเลข14ค่ะจะเป็น10หรือ9ค่ะ
พ่อหนูอ่ะ
เชิญค่ะ
คะแนนของเธอคือ เบอร์14ค่ะ14
เบอร์นี้ค่ะ เบิร์ดนับเลยค่ะมี10กี่ตัว
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง มี10 1ตัว2ตัวมี12ตัวที่เหลือ9ค่ะ
ต่อไปสำหรับหมายเลข22เชิญค่ะ
มี10 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัว11ตัว
ขอบคุณมากค่ะ โอเคนะคะคุณแม่ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ
อีต้นอีเหี้ย
วันนี้